มีการเผาทำลายตอซังเกิดขึ้นเป็นประจำค่ะ เพื่อเตรียมพื้นที่ทำการเกษตร ควันไฟที่เกิดจากการเผาเนี่ยแหละค่ะ ส่งผลต่อผู้ขับขี่ผู้ใช้รถใช้ถนน ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นเราจะทำอย่างไร ติดตามได้กับพี่เจาะจราจรค่ะ
ครับอยากจะบอกทั้งสามท่านนะครับการขับรถผ่านควันไฟนี้น่าหนักใจกว่าการขับรถผ่านหมอกเดี๋ยวดูนะครับ
ค่ะ
มามาครับ สวัสดีครับกิติพานุไตรกุลนะครับจอจราจรของท่านมาแล้วครับในช่วงของเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับในหลายๆจังหวัดของประเทศไทยนะครับยังคงประสบปัญหาเรื่องของควันไฟนะครับมาปกคลุมแนวของถนนที่ท่านขับขี่นะครับเพราะฉะนั้นสุดสัปดาห์นี้ครับดูข้อมูลชุดนี้ไว้นะครับเพราะว่าควันไฟนั้นมีลักษณะเฉพาะนะครับเพราะว่าเปรียบเทียบกับหมอกแล้วควันไฟนั้นหนากว่าแล้วก็หนักกว่านะครับเพราะฉะนั้นการขับรถผ่านแนวของควันไฟนั้นแตกต่างจากการขับรถผ่านหมอกที่ผมเคยนำเสนอค่อนข้างจะมากทีเดียวแต่ก่อนอื่นไปดูคลิปกันก่อนนะครับและคำถามที่ว่าควันไฟในประเทศไทยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอคงจะตอบได้ไม่ยากนะครับไปชมครับ
พอมัน เนี่ยมันมีสายฟงสายไฟน่ะพากันเผาน่ะ
นี่เป็นครอบครัวครอบครัว
โอ้โห
เห็นแล้วนะครับว่าข้างหน้านั้นมีควันไฟนะครับ
ภูมิใจใช่ไหมไปสิ
ทางด้านขวามือเห็นไหมครับ
ยังมีรถมาสวนมาได้อยู่
คือคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างจะลังเลนะครับว่าจะขับผ่านไปหรือเปล่านะครับ ลูกลูกชายก็ยังจะถามนะครับว่าจะขับเข้าไปจริงหรือเปล่า
โอ้ยไม่ใช่ หมอดเปล่าแล้วเนี่ยมันนกนั่นน่ะ
มันมอดมันมอดแล้ว
เปิดไฟดิ
ดูนะครับ
เกิดแล้ว
แล้วขับเข้าไปครับ
ฟ้ามันมันไม่เห็นอะไรเลยนะ อุ้ยฟ้า อุ้ยอุ้ยสองข้างทางเลย โอ้ยฟ้า ฟ้า
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับ ดูดีๆนะครับ
มีส่วนมาอีกไหมอะ
นี่เป็นเรื่องของควันไฟนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันทั้งหนาทั้งหนักมันไม่ไปไหนนะครับไม่เหมือนกับหมอกนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับวิธีการขับรถนะครับข้อแนะนำในการขับผ่านแนวของควันไฟนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ของท่านนะครับในการที่จะขับขี่นะครับถ้าหากจะเจอนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ความหนาความเร็วและทิศทางของควันไฟนะครับจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับขึ้นอยู่กับแนวพัดของลมนะครับนี่เป็นลักษณะเฉพาะนะครับควรมีความคุ้นเคยกับสภาพเส้นทางเมื่อกี้ถ้าคุณพ่อท่านนั้นมีความคุ้นเคยนะครับอาจจะไม่เกิดเหตุนะครับนี่คือเกิดความลังเลเพราะฉะนั้นถ้าไม่คุ้นนะครับท่านพยายามอย่าขับผ่านแนวแบบนี้นะครับสามครับใช้ความเร็วที่ต่ำที่สุดนะครับเพื่อที่จะช่วยลดผลกระทบในการชนแน่นอนครับเมื่อสักครู่นี้ความเร็วต่ำนะครับการชนนั้นจึงเกิดขึ้นไม่แรงแต่ว่ามีการชนซ้ำซ้อนเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อไปครับน่าสนใจนะครับกระจกรถนะครับแล้วก็ไฟหน้ารถต้องสะอาดนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่สะอาดควันไฟนั้นมีฝุ่นละอองปนนะครับมีเศษใบไม้มีทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับยิ่งกระจกไม่สะอาดแล้วการมองเห็นจะยิ่งแย่ลงนะครับประการต่อไปครับปิดกระจกทุกบานครับเพราะว่าควันไฟนั้นเป็นพิษนะครับนี่ไม่เหมือนกับหมอกนะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะสูดดมและสำลักได้นะครับถ้าหากว่าไม่ปิดกระจกนะครับสุดท้ายครับไฟฉุกเฉินใช้ได้นะครับไฟหน้าเปิดได้แต่ว่าเหมือนกับหมอกอยู่อย่างเดียวนะครับคือไม่ควรจะใช้ไฟสูงในการสาดกับตัวของควันไฟนะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันจะสะท้อนกลับมาเหมือนกับการขับรถผ่านหมอกนะครับเพราะฉะนั้นในสุดสัปดาห์นี้นะครับทั้งสามท่านครับหรือใครก็ตามที่เดินทางต่างจังหวัดผ่านแนวควันไฟแบบนี้กรุณาทำตามที่แนะนำนะครับจะเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้คลิปเมื่อกี้ดูแล้วน่ากลัวมากเลยนะคะ
อืม